Keep your English active by ACTive English.
Do you like to play baseball? Yes, I do. I like to play baseball.
Does Mommy like to play baseball?
No, she doesn't. She likes to play badminton.
Hello everyone, my name is Ludi. สวัสดีครับ ผมชื่อลูดี้ ตอนนี้ผมกำลังสนุกกับแบบเรียน Interactive Multimedia สุดล้ำของผมอยู่ครับ ที่ทั้งสนุกแล้วยังได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกัน ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ ว่าผมเรียนภาษาอังกฤษที่ไหน ถ้าอยากรู้เราไปหาคำตอบด้วยกันเลยครับ ที่ ACTive English เด็กๆ จะได้สนุกและมีความสุขไปกับการเรียนภาษาอังกฤษ ด้วยหลักสูตรการเรียนการสอนที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษสำหรับน้องๆ วัย 5-12 ปี ด้วยความร่วมมือกันของทีมวิชาการ C1 และทีมวิชาการ Live ABC Interactive Corporation ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการออกแบบหลักสูตรการสอนภาษาอังกฤษ โดยใช้สื่อ Interactive Multimedia จนได้หลักสูตร ACTive English ซึ่งมุ่งเน้นการสร้างทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ English Proficiency ที่ทำให้เด็กๆ สนุกสนานไปกับการฝึกใช้ภาษาอังกฤษ และสามารถเพิ่มอัตราการใช้ภาษาอังกฤษ English Use Rate ทั้งการฟัง พูด อ่าน และเขียน ได้มากกว่าการเรียนภาษาอังกฤษในหลักสูตรอื่นๆ ถึง 10 เท่า และเห็นผลแบบก้าวกระโดดภายใน 100 ชั่วโมงของการเรียนกับ ACTive English หลักสูตรการเรียนการสอนที่ ACTive English หลักสูตรการเรียนการสอนที่ ACTive English เป็นหลักสูตรที่มีความสอดคล้องกับ CEFR Common European Framework of Reference for Languages ซึ่งเป็นมาตรฐานความสามารถทางภาษาอังกฤษของพลเมืองในสหภาพยุโรป และได้รับการยอมรับจากทั่วโลก โดยเป็นหลักสูตรที่เน้นการสร้างทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ และเพิ่มอัตราการใช้ภาษาอังกฤษจากการกระตุ้นการเรียนรู้ 4 ด้าน คือ Ready to use นักเรียนจะได้รับการเตรียมความพร้อมในเรื่องวงคำศัพท์ และไวยากรณ์ จนมีความพร้อมที่จะนำภาษาอังกฤษไปใช้ได้อย่างถูกต้อง Dare to use การเรียนรู้ผ่านกิจกรรมต่างๆในห้องเรียน ที่จะช่วยให้นักเรียนกล้าพูดและใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น Willing to use กิจกรรมที่สนุกสนานและสื่อ Interactive Multimedia ที่จะช่วยให้นักเรียนรู้สึกสนุกกับการพูดและใช้ภาษาอังกฤษมากขึ้น รวมถึงมีทัศนคติที่ดีในการใช้ภาษาอังกฤษ และ Opportunity to use ด้วยการจัดระบบการเรียนการสอนแบบ e-learning ซึ่งอยู่ในรูปแบบเกมออนไลน์ภาษาอังกฤษที่สนุกสนาน ทำให้นักเรียนมีโอกาสฝึกทักษะภาษาอังกฤษที่บ้านด้วยตนเองเพิ่มขึ้น และด้วยวิธีการกระตุ้นการเรียนรู้อย่างถูกวิธีนี้เองทำให้นักเรียนของเราได้ใช้ภาษาอังกฤษมากกว่าหลักสูตรอื่นถึง 10 เท่า และมีพัฒนาการแบบก้าวกระโดด กลายเป็นหนูน้อยที่เก่งภาษาอังกฤษ สนุกไปกับ Interactive Multimedia ที่ ACTive English นอกจากหนังสือแบบเรียนสีสันสดใสที่นักเรียนจะได้นำไปใช้แล้ว ที่ ACTive English เรายังมีเทคโนโลยีรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า Interactive Multimedia นำมาใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนของเราได้ฝึกทักษะภาษาอังกฤษทั้ง 4 ด้าน คือ ฟัง พูด อ่าน และเขียน ได้อย่างสนุกสนานทั้งในห้องเรียน และยังได้ฝึกฝนภาษาอังกฤษด้วยตัวเองที่บ้าน ผ่านระบบ e-learning ในรูปแบบเกมออนไลน์ภาษาอังกฤษ และการทบทวนบทเรียนด้วยสื่อออนไลน์ ที่ช่วยเสริมทักษะภาษาอังกฤษของน้องๆ ให้มีพัฒนาการที่ก้าวไกลยิ่งขึ้น ระบบการจัดการเรียนรู้และติดตามผลการเรียน หลักสูตร ACTive English มีระบบ Learning Management System ระบบการจัดการเรียนรู้และติดตามผลการเรียนของนักเรียน ซึ่งเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองสามารถติดตามพัฒนาการและผลการเรียนของบุตรหลานได้อย่างใกล้ชิด ผ่าน Learning Record ทำให้ครูผู้สอนและผู้ปกครองสามารถร่วมวางแผนพัฒนาศักยภาพทางภาษาของบุตรหลานได้อย่างเต็มที่
มาพัฒนาการเรียนรู้ไปกับหลักสูตรภาษาอังกฤษที่สนุกแบบไม่รู้จบที่ ACTive English ไปด้วยกันนะครับ
Keep your English active by ACTive English.